สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิมมี่กรวรรณกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาช้านิดนึง แต่ก็มาเนาะ เอ่อ เนื่องจากไปพักฟื้นนะคะ เรื่องสุขภาพเรื่องอะไร ก็เลยมาช้านิดนึงนะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นการทำนายดวงของชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ หรือผู้ที่เกิด สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมนั่นเอง ก่อนที่เราจะมาอ่านไพ่กันเนี่ย ก็ขอพูดถึงเรื่องดวงดาวและโหราศาสตร์กันก่อนเนาะนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกไม่กี่วันเองเนาะก็จะปีหน้าแล้ว ขอโทษนะคะ <laughs> ไปเตะ อ่ะ ก็คือไม่อีก อีกไม่กี่วันเองนะคะ ก็จะเป็นเดือนปีหน้าแหละ ภาพรวมๆเลยเนี่ย จริงๆมันก็เดือนมกรามันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของชาวกุมภ์นะคะ มีทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายเรื่องที่ควรระวังนะคะ อันนี้มันก็เป็นปีที่สำคัญของชาวกุมภ์อีกปีหนึ่ง เป็นปีแห่งการปรับปรุงให้ดีขึ้น เป็นการที่จะต้องรีโนเวท เตรียมพร้อมเพื่อที่ที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ เอ่อ หมายถึงกวาดล้างปรับปรุงรีโนเวทนะคะ ทำอะไรให้มันดีขึ้นเพื่อเป็นพื้นฐานในการรองรับ สิ่งต่างๆที่มันดีๆเข้ามานะคะ เพราะว่ามันมีดวงดาวเข้ามาเกี่ยวข้องหลายดวงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวเสาร์ ดาวพฤหัส ดาวอังคาร ดาวราหู แล้วก็ดาวมฤตยูนะคะ อย่างที่ทราบๆกันดีเมื่อก่อน คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็คือเป็นของเดือนธันวาที่ผ่านมาเนี่ย มันก็คือรู้กันอยู่แล้วว่าดาวเสาร์เนี่ยเข้ามาตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาหกสาม ที่ผ่านมาแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ดาวพระเสาร์ถึงจะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี แต่เป็นดาวเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนแห่งวินาศของกุมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นอกจากมันเดินเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยมันก็จะให้ความมั่นคงถาวรอย่างยั่งยืน แต่ไปแบบช้าๆ ไม่ได้รวดเร็วแบบว่า เห็นปุ๊บชีวิตเปลี่ยนภายในข้ามคืนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วยิ่งตัวตอนนี้มันตีโกนกับดาวราหูด้วย ก็ต้องทำอะไรต้องมีสตินะคะ เมื่อตรีโกณกับพระราหูเนี่ยจริงๆ ช่วงนี้ก็อยากให้บูชาหรือไหว้พระราหูนะคะ ก็ หรือว่าถือศีลแปด เพราะราหูก็คือเลขแปด หรือว่าปล่อย ปล่อยสัตว์โดยเฉพาะทางน้ำเพื่อให้มันลื่นไหล เพื่อให้การงานมันดีเนี่ยนะคะ ก็ปล่อยปลา หนึ่งร้อยแปด ตัวนะคะ หรือ แปด ตัวตามกำลัง หนึ่งร้อยแปด ตัวก็จะดีนะคะ เอ่อ ควรที่จะถือศีลด้วยนะคะ แปด วันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็ให้ทำบุญทำทานนะคะ ตักบาตร ทุกวันพุธนะคะ ก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะคะ ในปีจะบอกว่าในปีนี้ หกสี่ มันเป็นปีแห่งการเริ่มต้นของการที่จะเปลี่ยนแปลงในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ปีหน้านี่คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในปี หกห้า หกหก หกเจ็ด โดยเฉพาะปี หกแปด เนี่ย มันจะเป็น ราศีกุมเนี่ย มันจะเป็น ราศีที่ทุกราศีอื่นๆอิจฉามากๆ เพราะว่าราหูจะได้ในตำแหน่งเกษตรในรอบ สิบแปด ปี ซึ่งให้คุณเป็นอย่างมากกับชาวลัคนาราศีกุม ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้อะไรที่มันไม่ดีเนี่ยก็จะถูกล้างออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องฝืนทนกับเรื่องบางเรื่องที่มันอาจจะไม่ถูกใจหรืออะไร แต่ว่าขอให้รู้ว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่ออนาคตนะคะ อะไรที่ไม่ไม่ดีมันจะถูกกำจัดไป มันเป็นช่วงที่รื้อถอนในเดือนมกราคมเนี่ยรื้อถอนเปลี่ยนแปลงรีโนเวทอะไรต่างๆนะคะ มันเป็นแบบว่าเพื่อสร้างรากฐานให้มั่นคง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาอะไรเข้ามาเนี่ยไม่ดีก็ขอให้มีสติ ขอให้รู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่ดีกว่านะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ยมีดาวพระศุกร์เจ้าเรือนกัมมะ แล้วก็ดาวพระอังคารเนี่ยเจ้าเป็นเจ้าเรือนลัคนา การงานมันก็ดีครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งมันก็อาจจะยังมีมฤตยูกุมกระดุมพระอยู่ กุมกัมมะอยู่นะคะ พูดผิดขอโทษด้วย จริงๆแล้วงานน่ะมันก็มีเกณฑ์ที่ดีนะคะ มีเกณฑ์ที่ดีอยู่แล้ว โดยเฉพาะเรื่องของต่างชาติ หรือว่าเรื่องที่แบบมันเป็นเรื่องจำเพาะที่จะแบบใครที่จะทำ บริการด้านนี้จะต้องมาหาคุณอย่างเดียว เพราะเป็นเรื่องจำเพาะจำเพาะเจาะจง เช่นพวก แลนด์สเคป การขอที่จะเป็นงานอะไรที่พิเศษแต่ก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะคะ จะไม่รู้จะพูดว่ายังไง แต่มันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับลี้ลับ การวางแผน การวิจัย อันนี้ก็ใช่ด้วยงานเกี่ยวกับด้านวิชาการ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยในเดือนมกราคมเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่งาน โดยเฉพาะธุรกิจเล็กๆที่ไม่ใช่ธุรกิจที่แบบใหญ่โตเป็นพันๆล้านเนี่ยมีโอกาสสำเร็จสูง ใครที่ยิ่งเริ่มธุรกิจมาตั้งแต่หลัง ห้า ธันวาคมเป็นต้นมาเนี่ย คือเริ่มมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีเกณฑ์แนวโน้มที่จะขยับเขยื้อนกระเตื้องขึ้นไปในทิศทางที่ดีขึ้นขอเพียงแต่อดทนเท่านั้นเอง เพราะว่าช่วงนี้ดาวพระเสาร์เข้ามาให้คุณแต่อย่าลืมว่าดาวพระเสาร์เนี่ยไม่ได้ให้คุณใครง่ายๆ ก็ต้องลงมือทำ ต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนนะคะ ก็คือต้องเหน็ดเหนื่อย ต้องทำด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ถึงจะประสบความสำเร็จ การงานเนี่ยก็ต้องทำงานเป็นทีมนะคะ ต้องลดอีโก้คุณลงบ้าง ระวังที่อยากจะทะเลาะเบาะแว้ง หรือว่ามีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วนมันจะไม่ดีนะคะ ประสานงานอะไรติดต่ออะไรก็ต้องใจเย็นๆนะคะ ดาวพระศุกร์อยู่ในภพกัมมะเนี่ยตั้งแต่ธันวา หกสาม จนถึงต้นเดือนมกราวันที่หก ทำให้บ้านที่อยู่อาศัยหรือว่า ญาติมิตรพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศมีการติดต่อกันอย่างโอ้โห แบบว่าวางสายไม่วางสายเลยอ่ะ คือแบบยุ่งมาก แต่ยุ่งแล้วดีนะคะ งานดีมากๆ ตั้งแต่ต้นเดือนมกรานะคะ ก็คือช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่หกมกราเนี่ย เริ่มต้นใหม่เกี่ยวกับงาน อะไรที่มันไม่ดีมันต้องมีการเปลี่ยนแปลง ก็ขอให้ทำใจแล้วก็ยอมปล่อยทิ้งมันไป อะไรที่เป็นเนื้อร้ายก็ตัดทิ้งไป แล้วก็อย่างหนึ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งที่ต้องเตือนก็คือระวังปัญหากับผู้ใหญ่นะ ระวังเรื่องอารมณ์ของตัวเองต้องอดทนนิดนึง ต้องอดทนเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงสามเดือนแรกที่อาจจะ ทำให้คุณรู้สึกว้าวุ่นเบื่อเศร้าเหงาเซ็งนะคะ แต่หลังมีนาไปแล้วเนี่ยเริ่มต้นเมษาเนี่ยจะมีสิ่งดีๆเข้ามาแน่นอน อย่างเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ดาวพฤหัสตกวินาศได้นิดนะคะ มันอาจจะไม่ดีตอนปีที่แล้วเครียดเหลือเกินนะคะ มีเรื่องเข้ามาให้ต้องตัดสินใจเยอะแยะรายจ่ายเยอะ มันจะถูกแก้ไขเปลี่ยนเรื่องร้ายกลายเป็นดีนะคะ ในอนาคตก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่ มีปัญหาแต่ก็ ถึงมันจะมีปัญหาแต่มันก็เป็นเรื่องที่ดี หมายถึงว่ามีปัญหาเพื่อที่แก้เพื่อที่จะทำให้อนาคตมันสดใสขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ งานประจำเนี่ยอาจจะทำเงินไม่ได้มากแต่ว่างานที่แบบว่าเป็นเบี้ยใบ้รายทางงานที่สองงานเสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ งานสองงานสามกลับทำรายได้ดีนะคะ หรือว่าคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยมันจะหาลูกค้าในแนวทางเดียวไม่ได้จะมานั่งรอลูกค้าอย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีการออกไปพบปะการใช้ คำพูดเจรจาพูดพูดคุยให้ได้งานเข้ามา หรือว่ามีการโฆษณาเพิ่มในหลายช่องทาง ก็จะยิ่งส่งเสริมให้การงานของคุณธุรกิจของคุณเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ โดยเฉพาะงานพิเศษอย่างที่บอกเนี่ยจะเพิ่มรายได้ได้เป็นอย่างดีนะคะช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดรู้สึกว่ามันติดติดขัดขัดเนี่ยจริงๆแล้วอัญมณีหรือว่าสิ่งสวยงามใครที่คิดจะทำธุรกิจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอัญมณีความสวยความงามอะไรเงี้ยทำได้จะได้เงิน ได้เงินแน่ๆนะคะทำลงทุนช่วงนี้ดีนะคะ แต่ว่าถ้าจะเปิดธุรกิจอะไรจริงๆเป็นจัง หรือว่าเขาเรียกว่า official day ที่จะเปิดเนี่ยก็ควรจะหลังมีนาไปแล้วนะคะ แต่ก็ไม่เกี่ยวกับธุรกิจที่เปิดมาแล้วนะมันอันนั้นมันไม่เกี่ยว เออ แล้วเงินเนี่ยจะดีหลังจริงๆเลยจะดีแบบรุ่งเลยคือหลัง ยี่สิบเก้า มีนาถึง ยี่สิบเจ็ด กันยาก็คือยาวไปมีนา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาโหหลายเดือนเลยนะ เป็นช่วงที่ดีมากๆ หลัง หก มกราดาวศุกร์ก็ยังมาทับอยู่ในเรือนลาภะอีกนะคะ ร่วมกับดาวอาทิตย์กับดาวเกตอีกนะคะ จะทำให้งานเสริมหรือว่าการพบเจอคนที่มากหน้าหลายตาเนี่ยส่งเสริมหรือนำพางานเข้ามาให้ประสบความสำเร็จได้ ในวันที่ หก ถึงวันที่ สิบสี่ นะคะ ก็คือดาวศุกร์ทับลาภะ แล้วส่วนวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบสี่ ดาวพระอาทิตย์ทับดาวเกตคือเป็นอะไรที่งานเด่น งานงานที่แบบทำกันหลายๆคนที่ไม่ใช่เราคนเดียวต้องแบบทำอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย งานที่ทำเป็นทีมหรือว่าเปิดบริษัทหรือว่ามีหุ้นส่วนหรืออะไรจะดีนะคะ ส่งผลดีมากๆ หรือว่ามีลูกน้องมีอะไรคอยช่วยเนี่ยถือว่าเป็นงานที่แบบจะให้ผลให้คุณมาก ทำอะไรต้องเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ย ขายสังฆทานหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะให้ผลดีนะคะ จริงๆแล้วอยากจะเตือนเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพก็ให้ระวังเรื่องโรคเครียดนะคะ ผู้ใหญ่ในครอบครัวอาจจะป่วยนะคะ ระวังเรื่องสุขภาพ ดาวประจำตัวได้ตำแหน่งเป็นนิดเนี่ย เราตกภพวินาศเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพนะคะ อาจจะไปทำบุญสังฆทานยาเออ บริจาคยาให้โรงเรียนหรือว่าบ้านเด็กกำพร้าหรือว่าผู้ป่วย วัด เขาเรียกอะไรวัดสงฆ์นะคะแล้วก็ หมายถึงเด็กกำพร้านะคะคนแก่คนชราอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไถ่ชีวิตเนี่ยก็ควรจะไถ่ ทั้งบกทั้งสัตว์บกสัตว์น้ำปล่อยปลาแปดตัวร้อยแปดตัวหรืออะไรแบบนี้นะคะไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะอุบัติเหตุก็ต้องระวังด้วยนะคะแล้วก็อุบัติเหตุจากความใจร้อนของตัวคุณเนี่ยต้องอย่าประมาทเลยทีเดียวต้องควบคุมให้อารมณ์ให้ดีในช่วงนี้มกราถึงมีนาเนี่ยเป็นอะไรที่จะต้องอยู่โลโปรไฟล์ต้องเงียบๆสงบปากสงบคำอะไรที่แบบพูดกับลูกค้าให้ดีๆถึงแม้ว่าลูกค้ามันไม่ดีถือว่าไม่ขายมันซะเลยไม่สนใจอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะเพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่ให้ผลระยะยาว สิ่งนี้จะกลับตีกลับมาเป็นมุมแมลงหาคุณเพราะฉะนั้นอะไรที่ทำไว้ตั้งแต่มกรากุมภามีนาถ้าปูทางไว้ดีทุกสิ่งอย่างอนาคตสดใสนะคะสายรุ้งพาดผ่านหน้าบ้านแน่นอนแต่ถ้ามกรากุมภามีนาทำอะไรไว้ไม่ดีเนี่ยมันจะตีกลับมาอย่างแบบไม่น่าเชื่อเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์คุณได้นะคะในอนาคต ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยเดือนมกราในช่วงครึ่งเดือนแรกๆเนี่ยดาวอาทิตย์มันโคจรไปเป็นอยู่ในเรือนวินาศนะคะจนถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เดือนหน้าเลยก็หนึ่งเดือนเต็มๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันคุณใครก็ตามที่ปกปิดซ่อนเร้นคนที่มีคู่อยู่แล้วคบกิ๊กคบซ้อนอะไรเนี่ย เรื่องเก่าๆหรือเรื่องที่แบบมันเคยทะเลาะกันมาแล้วหรือเรื่องที่แบบมันไม่ได้สะสางมันจะถูกนำกลับมาให้มาทะเลาะใหม่เนี่ยพูดถึงแฟนเก่าพูดถึงอะไรเรื่องเก่าๆมันอาจจะกลับมาทำให้คุณข้องหมองใจระวังเรื่องการวิวาทมีปากเสียงทะเลาะกันได้นะคะก็ให้ทำบุญเรื่องของแสงสว่าง เรื่องของหลอดไฟค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกวันอาทิตย์เพราะว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยเข้ามาอยู่ในเรือน โคจรอยู่ในเรือนวินาศแบบนี้ก็ทำบุญทุกวันอาทิตย์ก็จะยิ่งดีสำหรับคนที่นับถือศาสนาอื่นก็ไปทำบุญทำ อะไรก็ตามตามความเชื่อของศาสนาของแต่ละคนนะคะถวายค่าไฟหลอดไฟเทียนอะไรเงี้ยนะคะก็จะช่วยส่งเสริมเรื่องของความรักเป็นการแก้เคล็ดได้นะคะแล้วก็ การเริ่มต้นใหม่ก็จะเกิดขึ้นหลังวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ไปแล้วในเรื่องของความรักนั่นเองนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ต่อไปเดี๋ยวเรามาอ่านไพ่กันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ขึ้นมาก็คือสี่ไม้เท้าสี่ไม้เท้าเนี่ยหมายถึงงานสำเร็จงานที่คุณคิดไว้ว่าจะทำหรือว่ามีโครงการอะไรเนี่ยคุณมีโอกาสไปที่จะเริ่มขยายธุรกิจได้โดยเฉพาะธุรกิจขนาดย่อมนะคะสามารถเริ่มได้หรือธุรกิจขนาดย่อมที่เริ่มมาแล้วก็มีแนวแนวโน้มทิศทางไปในทางที่ดีขึ้นนะคะคนที่อาจจะมีคิดถึงเรื่องของการย้ายบ้านการซื้อบ้านใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะธุรกิจต่างๆเนี่ยที่คิดจะลงทุนลงแรงไว้เนี่ยทำได้แน่นอน ส่วนใครที่ยังโสดอยู่และคิดจะมีคู่หรือพยายามจีบเขามาตั้งนานแล้วเนี่ยก็เป็นช่วงที่ดีที่อาจจะจีบติดเนาะ หรือคนที่มีคู่มานานแล้วแล้วแบบไม่ได้มีเวลาให้กันอาจจะเป็นช่วงฮันนีมูนเป็นความรักที่แบบเหมือนสดใสเหมือนใหม่อีกที หรือว่ารวมถึงคบกันมานานแล้วอาจจะขยับขยายความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้เช่นกันนะคะ และนอกจากนี้ยังได้สาม ไม้เท้าอีกนะคะ คือได้สี่แล้วก็ได้สามนะคะ สี่ สาม ก็เป็นเลขที่ดีนะคะ หมายถึงอิสระความคิดสร้างสรรค์งานสำเร็จอันนี้คือ สี่ กับสามเนี่ย สามไม้เท้ากับสี่ไม้เท้าเนี่ยเป็นเรื่องของความรักและเรื่องงานโดยตรงนะคะ ก็มีความสำเร็จรออยู่ค่ะ เรื่องงานเรื่องธุรกิจที่หวังไว้เริ่มธุรกิจขนาดย่อมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้แน่นอนนะคะ เป็นจริงๆแล้วไพ่อีกใบหนึ่งที่มันสำเร็จที่ชอบอยู่ตลอดก็คือไพ่ใบสามไม้เท้าเนี่ยมันไพ่อีกหนึ่งที่แบบคนที่คบกันมานานแล้วความก้าวหน้าความสัมพันธ์เนี่ยมันเกิดขึ้นแน่นอนเป็นช่วงเวลาที่อาจจะยุ่งเรื่องงานมีความเครียดนิดนึงที่ต้องวางแผนทำงาน แต่ว่ามันจะผ่านไปได้แน่นอนเพราะอย่างที่บอกดาวพระเสาร์เนี่ยต้องลงมือทำถึงจะสำเร็จนะคะ แล้วก็รวมถึงอาจจะยุ่งเรื่องการติดต่องานไม่ได้ว่างเว้นเลยอาจจะยุ่งมากๆค่ะตอบอีเมลทั้งวันโทรศัพท์ทั้งวันแต่มันก็หมายถึงความก้าวหน้าและความสำเร็จรอคุณอยู่อาจจะมีดวงที่เดินทางกระทันหันในเรื่องของงานด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็อย่างที่บอกค่ะ The Hermit อะไรที่สงบปากสงบคำได้นะคะ พูดจาให้เพราะๆกับลูกค้าหรือว่าคนรักเนี่ยก็จะช่วยทำให้ทุกอย่างมันราบรื่นได้ช่วงนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะทะเลาะกับผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการพูดอะไรเนี่ยคิดก่อนพูดนะคะทำให้ใจเย็นอย่าอย่าอีโก้แรงอย่าอย่าแบบถือทิฐินะคะมันไม่ดีช่วงนี้ก็เลยต้องแบบว่าต้อง low tone แล้วก็เรื่องของคนอื่นเนี่ยที่มันมันไม่สร้างผลประโยชน์ให้อะไรกับเราเนี่ยอย่าไปยุ่งพยายามอย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่นให้โฟกัสเรื่องของตัวเองไว้นะคะดูเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองไว้อย่าพยายามไปยุ่งเลยไม่งั้นมันจะมีปัญหาเข้ามาได้นะคะแล้วสิ่งที่คุณทำหรือคุณคิดไว้ถามว่าสำเร็จไหม Ace of Rods นะคะก็คือเท่ากับหนึ่ง หนึ่งไม้เท้าก็คือแหมได้มาทั้งสามไม้สี่ไม้แล้วก็ได้หนึ่งไม้เท้าหนึ่งไม้เท้านี่หมายถึงความสำเร็จด้านการงานโดยเฉพาะใครใครที่มีธุรกิจส่วนตัว นะคะหวังไว้ได้เลยไม่ต้องเขาไม่ต้องเรียกว่าหวังยังไงมันก็มาวินอยู่แล้วแต่ว่าคุณต้องทำเต็มที่นะต้องทำเต็มที่ขยันอดทนเต็มที่มุ่งมั่นกับมันยังไงก็สำเร็จอยู่แล้วเพราะว่ายิ่งดาวพระเสาร์เนี่ยเข้ามาเสริมดวงการงานอย่างเงี้ยยาวไปถึงสองปีครึ่งเนี่ยยังไงก็สำเร็จจริงๆหนึ่งไม้เท้ามันก็เท่ากับ The Sun นะคะเป็นการเริ่มโครงการใหม่ใครที่แบบเหมือนได้รับธุรกิจหรือว่าเพิ่งเปิดธุรกิจใหม่หรือว่าเป็นการซื้อต่อร้านแล้วก็มาทำอะไรเงี้ยนะคะใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองลงไปบวกเพิ่มด้วยเนี่ยจะยิ่งมีความสำเร็จเข้าไปมากๆทำอะไรต้องมีการเปลี่ยนแปลงแต่ทำอะไรที่มันซ้ำซากจำเจนะคะมีหาหนทางแนวทางเลือกให้กับลูกค้าเข้ามาด้วยจะยิ่งประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเลยนะคะแล้วก็แปดเหรียญแปดเหรียญเนี่ยมันหมายถึง มันเป็นความสำเร็จจากการที่ลงทุนมาก่อนหน้านี้สิ่งที่คุณพยายามทำการกระทำที่ผ่านมานะคะมันจะส่งผลเนี่ยก็ในช่วงช่วงมกราและอีกทีที่จะส่งผลให้เห็นมากๆอย่างที่บอกหลังมีนาคือเมษาพยันกันยาเนี่ยยังไงก็เห็นถึงความมั่นคงความสำเร็จแน่นอนแปดเหรียญเนี่ยเป็นอะไรที่เงินเข้ามา ผลประโยชน์เข้ามาบางบางทีแบบไม่ทันตั้งตัวไม่คิดว่ามันจะได้ตามที่เรากำหนดไว้หรือเราคิดเอาไว้มันมันเกินความคาดหวังนะคะแต่ว่าในระหว่างทางเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องติดๆขัดๆก็ขอให้ทำใจสบายๆแล้วก็เรียนรู้มันรู้จักการแก้ปัญหาที่ดีอย่าไปฟุ้งซ่านอย่าไปแพนิคนะคะยังไงผ่านไปได้แน่นอนนะชาวลัคนาราศีโอ้โห ได้หนึ่งอ๋อนี่หนึ่งไม้เท้าสองไม้เท้าสามไม้เท้าสี่ไม้เท้ามันเป็นไพ่ที่ดีทั้งนั้นเลยอ่ะสองไม้เท้าก็เป็นอีกไพ่หนึ่งที่ชอบเหมือนกันมันเป็นว่ามันหมายถึงการวางแผนการเริ่มธุรกิจ รวมถึงการได้เดินทางต่างประเทศต่างแดนหรือว่าได้ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆนะคะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อนำมาปรับปรุงใช้กับงานของตัวเองหรือความรักครอบครัวก็สำเร็จนะคะบางคนที่โสดเนี่ยอาจจะพบรักจากงานนะคะหรือพบเพื่อนใหม่หรือว่าได้มีงานอดิเรกอะไรใหม่ๆที่นำพาความสุขมาให้คุณรวมถึงมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตโดยเฉพาะเรื่องงานและความรักนะคะสองเนี่ยเป็นอะไรที่คนโสดเนี่ยมันจะต้องเจอคนแน่ๆหรืออาจจะต้องเจอใครเข้ามาที่ถูกใจนะคะก็ขอให้คุยกันไปก่อนเพราะจริงๆเรื่องความรักของชาวราศีกุมเนี่ยไม่ใช่เรื่องหลักไม่ใช่เรื่องที่ชาวกุมจะโฟกัสในช่วงนี้นะคะเพราะช่วงนี้มันเด่นเรื่องการงานเพราะฉะนั้นเนี่ยหาเงินก่อนมีเงินเมื่อไหร่นะคะ ก็มีนารีมีผู้ชายมาแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเนี้ยให้โฟกัสเรื่องงานสำเร็จอย่างแน่นอนอืมไพ่ดีมากๆเลยแล้วก็ได้สี่เหรียญอีกนะคะสี่เหรียญเนี่ยหมายถึงการพัฒนาตัวเองบางทีคุณอยากจะย้ายบ้านซ่อมบ้านหรือการลงทุนเพิ่มเข้าไปในธุรกิจของคุณเล็กๆน้อยๆคือไม่ได้เป็นเงินก้อนใหญ่แบบหลักสิบล้านยี่สิบล้านหรอกแต่ว่าอยากจะพัฒนาให้มันดูดีขึ้นรวมถึงการพัฒนาตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อรู้แล้วเนี่ยดาวพระพฤหัสกับดาวพระเสาร์เป็นคู่แห่งการเปลี่ยนแปลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยการที่คุณจะชิงพัฒนาตัวเองก่อนนะคะไปทำศัลยกรรมหรือทำบ้านทำออฟฟิศให้มันดีขึ้นนะคะมีการปรับปรุงนะคะมันก็จะทำให้ส่งผลให้การงานการเงินของคุณเนี่ยมันถูกเหมือนยกระดับนะคะให้มันดีขึ้นด้วยส่วนคนที่ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มันยากๆจบลงอะไรที่มันเกิดกับคุณเมื่อปีหกสามที่มันคอยรบกวนจิตใจตอนนี้มันก็หมดแล้วมันก็ไม่มีมันก็ค่อยๆเริ่มแล้วเพราะว่าดาวเสาร์กับดาวพฤหัสเป็นดาวคู่มิตรที่ใหญ่จริงๆทั้งศุภเคราะห์และนพเคราะห์เข้ามาอยู่ด้วยกันแบบนี้เป็นฝ่ายเป็นแบบ เหมือน ดาวใหญ่เลยนะคะของของฝ่ายบุญกับบาปเนี่ยมาอยู่ด้วยกันแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันให้คุณแน่ๆแต่เพียงแต่ว่าคุณก็ต้องรักษาศีลให้ดีทำจิตใจให้สบายนะคะอย่าไปนินทากาเลว่าร้ายใครเรื่องของคนอื่นก็อย่าไปยุ่งเอาตัวเองมุ่งมั่นตั้งใจทำเรื่องของตัวเองสนใจในเรื่องของครอบครัวของตัวเองนะคะก็จะเป็นอะไรที่ดีอย่างแน่นอนการปรับปรุงการทำอะไรแบบเดิมๆเนี่ยมันไม่ได้แล้วเพราะอาจารย์บอกแล้วมันเป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะไม่ว่าจะเป็นวิธีการขายวิธีการคิดหรือวิธีการบริการที่ทำให้มัน ออกแนวฉีกแนวจากคนอื่นเขาเนี่ยจะยิ่งทำให้พัฒนาได้ดีมากขึ้นนะคะ ช่องทางการสื่อสารในโลกของออนไลน์ที่มันมี free market อะไรต่างๆทั้งหลายแหละ ถ้าคุณรู้จักการใช้มันให้เป็นประโยชน์เนี่ยก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง เพราะว่าดาวพระราหูเข้ามาแบบนี้มันหมายถึงการที่อยู่เบื้องหลัง ลับหลังไม่เปิดนะคะ ไม่เปิดแบบว่าจ้องคลึมหรืออะไรก็ตามแต่รวมถึงการที่เราโฆษณาสื่อโฆษณาทางอินเทอร์เน็ต หรือทาง YouTube เองก็ดีทางหลายๆช่องทางก็ดีเนี่ยมันจะทำช่วยให้ส่งเสริมด้านธุรกิจและการงานของคุณได้ดีขึ้นเช่นกันนะคะ เราก็ได้หนึ่งถ้วยอีกต่างหาก ได้ทั้ง Ace of Rods แล้วก็ได้ Ace of Cup ด้วยนะคะ ความสำเร็จมันจะไปไหนเสียสำหรับชาวกุม ฟังแล้วมีความสุขแทน เออ Ace of Cup เนี่ยมันหมายถึงความสมบูรณ์ การเริ่มต้นที่ดี ใครที่เพิ่งเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ หรือเริ่มต้นความรักใหม่ หรือเริ่มครอบครัวใหม่เพิ่งแต่งงาน แล้วก็ต้องการทายาทแหมเปิดปุ๊บติดปั๊บนะคะ อะไรที่มันเป็นโครงการใหม่ๆ อาจจะได้มีโอกาสที่ได้ทำงานกับคู่ ร่วมกันช่วยกันทำมาหากิน หรือว่าได้มีโครงการอะไรใหม่ๆร่วมกัน อย่างเช่น ซื้อบ้านใหม่ผ่อนด้วยกัน ซื้อรถชื่อคู่ ซื้อบ้านชื่อคู่ชื่อร่วมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันอาจจะเป็นการเริ่มต้นที่มันมีความมั่นคงในอนาคตมากขึ้น แต่มันก็ต้องแลกมากับความเหนื่อยถูกปะ การที่คนเราจะซื้อบ้านหลังนึงได้ไม่ได้ซื้อด้วยเงินสดเนี่ยมันก็ต้องผ่อนไปยาวนานหลายปี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นการลงทุนระยะยาวที่เห็นความสำเร็จและมั่นคงอยู่นะคะ ก็ยินดีด้วยกับชาวกุมจริงๆเลย ไพ่ก็ดี การดูดวงโหราศาสตร์ดวงดาวก็ออกมาดี และไพ่ใบที่เก้านะคะ สี่ดาบสี่ดาบเนี่ยอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าบางช่วงบางตอนมันรู้สึกจะช้าๆหยุดนิ่งชะงัก หรือว่างานไม่เข้าเงินไม่เข้าแต่จะบอกว่าช่วงนี้มกราถึงมีนาเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องคอยประคองให้มันผ่านพ้นไปได้ อาจจะต้องเป็นช่วงพักฟื้นเพราะว่าโควิดก็กลับมาระลอกสองเนาะ ใครที่ทำธุรกิจใหม่ๆอาจจะเสียวสันหลังนิดนึงแต่ว่ามันเป็นช่วงพักฟื้นจากการที่มัน ความป่วยโรคภัยไข้เจ็บความเครียดต่างๆก็ต้องให้เวลาเยียวยานะคะต้องใช้เวลาเพื่อคิดแล้วก็วางแผนให้มันรัดกุมมากขึ้นแต่ยังไงชาวกุมก็ผ่านไปได้แน่นอนนะคะก็อย่าไปคิดมากแค่ให้วางแผนแล้วก็มีสติให้ดีเท่านั้นเองและใบสุดท้ายค่ะ แหมไพ่มันดีอ่ะอิจฉาจังเลยอ่ะ Two of Cups เกี่ยวกับเรื่องความรักนะ Two of Cups เนี่ยก็จะหมายความว่าคนโสดจะได้พบคู่แท้เออคนที่กำลังหาหุ้นส่วนธุรกิจก็จะได้พบหุ้นส่วนธุรกิจ คนที่มองหาความช่วยเหลือหรือผู้ใหญ่ช่วยเหลือก็จะได้เข้ามา ส่วนคนที่คบกันมานานแล้วเป็นคู่สามีภรรยามองหาความสันติสุขความแฮปปี้ก็เข้ามาในชีวิตตบเท้าเข้ามาเลยนะคะ คนที่คบกันมานานก็อาจจะได้หมายถึงการแต่งงานการมั่นหมายนะคะ การขยับความสัมพันธ์นะคะ การยกระดับความสัมพันธ์ย้ายมาดูด้วยกัน ความรักดีมากๆสำหรับสองถ้วยนะคะ แล้วเรื่องของการงานเนี่ยก็เป็นอะไรที่ทายเป็นอย่างอื่นไม่ได้ สิ่งที่คุณคิดที่คุณหวังประสบความสำเร็จแน่นอน แต่แต่ ขอให้มั่นใจแล้วก็ควบคุมอารมณ์ให้ดีเท่านั้นเอง การพูดจาของคุณบางทีคุณไม่ได้คิดอะไรแต่พูดไปเนี่ยแหมมันยังกับคือเหมือนมีดอาบน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยพูดไปแล้วมันไปแทงใจโดนใจใคร โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับปุตตะบุตรบริวารลูกน้องนะคะ การพูดรักษาน้ำใจกันเนี่ยบางทีเราไม่ต้องโชว์แต่พระเดชเราก็ต้องโชว์พระคุณด้วยนะคะ บางทีการรักษาน้ำใจไว้เนี่ยวันนี้วันพรุ่งนี้หรือในอนาคตเนี่ยลูกน้องบุตรบริวารก็จะให้คุณ นะคะให้ให้ความสำเร็จนำพามาความสำเร็จเพราะฉะนั้นเราเวลาเราทำอะไรเราทำคนเดียวไม่ได้เราก็ต้องมีคนช่วยยิ่งช่วงนี้ต้องทำงานเป็นทีมนะคะชาวกลุ่มมาถึงจะประสบความสำเร็จใครที่คิดที่จะเปลี่ยนงานนะคะใครที่ที่จะเปลี่ยนงานหรือว่าเริ่มต้นทำธุรกิจขนาดย่อมเนี่ยก็เริ่มทำได้เริ่มทำได้เริ่มตอนนี้ก็เริ่มหาข้อมูลเริ่มติดต่อซัพพลายเออร์เริ่มหาข้อมูลเริ่มแบบเก็บเกี่ยวความรู้เพื่อให้มัน มันแน่นไปในอีกสามเดือนเนี่ยมกรากุมภามีนาแล้วพอสิ้นมีนาปุ๊บเนี่ยเปิดกิจการสงกรานต์เลยจ้าอะไรเงี้ยแบบมกเมษายนเนี่ยนะคะเป็นช่วงเวลาที่ดียาวยาวไปถึงกันยาเลยนะยาวไปถึงกันยาก็สามารถทำธุรกิจได้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจจริงๆให้กับชาวลัคนาราศีกุมทุกๆท่านนะคะก็มาช้านิดนึงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันเนาะยังไงเดี๋ยว เราก็จะมีสิ่งดีๆมาบอกเล่ากันในทุกๆเดือนนั่นแหละค่ะไม่ว่าจะเรื่องดีเรื่องร้ายเดี๋ยวเราก็จะมาเตือนกันในคลิปวิดีโอยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเอมี่กรวรรณด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเนาะแล้วจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ